ผมจะไปขายนกกรีดครับวันนี้มาทำอะไรครับมาขายนกกรีดครับจะชงนึงเนแบงค์วัมากิได้ห มไ,มไม่ถ่ายดูรูไลดวใครแชทมาหลอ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 ,รอมันจะเป็หมดเร็วอะโดนคนเรวท่ถ่ายนไปทำไมเนี่ยพี่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่ดูไม่เห็นละอายคเนว่ถ้าเป็นคดเ้ยเย่ยีอไวะไม่ได้ถ่ยไม่ได้ถ่าย,ายนี่มีมีพร์ตมีพาราพาระ ถ้าพาล้ากูว่กับบ้านก่อนดีกว่าคว้าแล้วอ่า้อะไรนะนาลุกแหมอะไรกบบโาล่ไข่แยาวแส่ก็แล้ว